ไม่ไม่ให้เฮียจะเขียนก่อน
ก็มาเลยเจ๋งนะ
เฮียต้องเขียน ไม่ให้เฮียเขียนก่อน
มาเลยเจ๋ง
ไม่เฮียต้องเขียนก่อนถ้างั้นอันนี้เขียนไม่เป็นนะ
ก็ก็อืมอืมเข็นชาบอลแม่
ร้อยตัวนะ
เขบอล เจ๋งบอล อืม
อ่ะเดี๋ยวนี้ก็นอนนอนเขียนก็ได้ค่ะเขียนคนละฝั่ง
ไม่นานี้นี่นานี้ไม่เขียนนี่
วันนี้ไม่เอาสิคะ
ไม่เขียนนี่ เอาเขียน ลบ เอาใหม่เลย เขียนตรงนี้ บอกว่าตรงนี้แค่นี้ มีตัวอย่างให้ดู เอาแค่นี้ พูด ไม่ต้องพูด
พูดว่าอะไรอะคะคุณครูบอกด้วยสิ
เนี่ยแค่นี้ ฮะ เอา
ตัวอะไรคุณครูสอนด้วยสิคะบอกด้วยสิ
ดีดี
ไม่ต้องเลยเนี่ยไม่ต้องดีดีเลย กอไก่เลย
ก็
กอไก่นี่ง่ายๆนะ เฮ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งเขียน เดี๋ยวจะโดน ไอ้สัตว์ประหลาด
พูดดีๆสิคะ พูดกับน้องนะพูดดีๆ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวยังให้เขียนเลย